เจอใครมากี่คนก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร คนที่เราถูกใจและถูก
สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมมีหูฟังจากทางค่าย Neolution Esport ในชื่อรุ่นว่า Flame นั่นเองนะครับผม หรือว่านี่เรียกสั้นๆว่า NeoES Flame นะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นลักษณะสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีส้ม ก็คือเป็นสีลักษณะเป็นสีพื้นของทาง Neolution อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Neolution Esport อยู่ที่ขวาบนของกล่องนะครับ ด้านหน้ากล่องเนี่ยจะเขียนไว้ว่านะฮะจะเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง Sound Effect นะครับ เป็น Gaming Headset นั่นเองนะครับ เจ้า Flame ตัวนี้เนี่ยมี Channel จำลองนะฮะจำลอง เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผม แล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็มีแสงไฟนะครับ แอล อี ดี Backlight สีส้ม จะมีให้เลือกถึง สอง สีด้วยกันคือสีดำส้มแล้วก็ขาวส้มนะครับ อันนี้คือแพ็กเกจของเขา ด้านหลังกล่องเนี่ยก็จะมีเขียนบอกพวกเรื่องของสเปคนะครับผมก็คืออยู่ที่ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็มีระบุไว้ว่ากล่องนี้คือสีดำหรือสีขาวก็จะมีติ๊กไว้อยู่ที่ด้านด้านซ้ายล่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับแพ็กเกจนะครับ มาดูตัวหูฟังกันเลยดีกว่าฮะ นี่ครับ ให้ดูทีสีแล้วกันนะครับ แต่เดี๋ยววางไว้ สีดำส้มและขาวส้มนะ เดี๋ยวเริ่มด้วยสีดำส้มก่อนนะครับ ที่หูฟังด้านนอกก็จะเป็นแสงไฟนะครับ เป็นตะแกรงนะ หูฟังเป็นพลาสติกทั้ง body เลยนะครับ แล้วก็จะมีรุ่น Flame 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 ครับ Flame บอกไว้นะครับชัดเจน ขยับขึ้นมาจะเจอกับตัวก้าน headband นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นหนังนะครับ หนังตัวนี้ค่อนข้างจะมีคุณภาพอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีโลโก้ Neolution นะครับ ในทางด้านทางด้านขวานะครับ ก็จะมีเหมือนกันแต่แค่ว่ามันไม่มีไมค์แค่นั้นเองนะครับ เหมือนกันเป๊ะ หูฟังขยับได้ขลุกขลิกนิดนึงเห็นไหมฮะ นิดนึงนิดนึง แล้วก็ไมโครโฟนเนี่ย จะมีไฟบ่งบอกสถานะ ถ้าไฟติดคือใช้งานนะครับ ถ้าไฟไม่ติดคือ mute อยู่นะครับ หมูเตะหมูเตะนะครับ โยกได้ขึ้นลงแค่นี้ คือไม่สามารถที่จะดึงเก็บหรือว่าพับเก็บได้นะครับ ก็คือจะทำได้แค่นี้ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้นะ ear cup จะเป็นหนังนะครับ หนังเนี่ยมีคุณภาพนะ นะครับ ใส่แล้วแบบว่าน่าจะสบายเลยแหละนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Neolution ด้านใน Neolution Esport นะครับ นี่ฮะ ความยืดหยุ่นของเขาก็สามารถบิดเบือนได้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวไล่มาที่สายก่อนละกัน เดี๋ยวให้ดูสายนี่เดี๋ยวให้ดูแค่เฉพาะสีดำนะนะฮะ inline remote เขาก็จะมีชื่อรุ่น Flame นะครับนี่ พลิกมาก็จะเป็นตัวรีโมทนะครับ ก็จะมีบวกลบก็คือเพิ่มลบอ่าเพิ่มลด volume เสียงนะครับ mute มาอย่างที่บอกคือ mute ตรงนี้เนี่ย ไฟก็จะดับ สมมติเรากด mute ปุ๊บไฟก็จะดับ กดอีกทีนึงก็จะไฟติดนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการเปิดปิดแสง กดทีนึงก็ติด กดอีกทีนึงก็ปิด สลับกันไปนะครับ ไล่มาเป็นสาย usb สองจุดศูนย์ เป็นเป็นเงินธรรมดานะครับ เป็น usb สีเงินธรรมดา นี่คือเป็นการเชื่อมต่อแบบ usb ล้วนๆนะครับ ไม่มีการแบบว่าเปลี่ยนเป็นแจ็คอะไรใดๆ คือมันจะใช้งานได้แค่เฉพาะคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถใช้กับพวก mobile ได้ อันนี้คือสีขาวครับ ก็จะเป็นพื้นสีขาวเนาะ นี่เหมือนกันทุกอย่างครับผม pattern ทุกอย่างเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าโอเคพอมันเป็นสีขาวแล้วไฟเป็นยังไงนะครับก้านตรงนี้เป็นสีเทา มันจะเป็นขาวส้มแล้วก็เทานะครับ อันนี้โลโก้เขา นะฮะแล้วก็ headband นะครับเหมือนกันเป็นหนังสีเทาแล้วก็มีโลโก้ ก้านตรงนี้จะเป็นสีส้มนะครับหน้านี้ก็เหมือนกัน ขยับได้คุกคิกคุกคิกนิดนึงเหมือนกันนะครับ หนังตรง ear cup เนี่ยก็จะเป็นสีส้มนะนะครับ หนังเหมือนกันเป๊ะนะครับผมคุณภาพดีอยู่ สายสัญญาณก็จะเป็นสีส้มนะแล้วก็ตรงตรงรีโมทก็จะเป็นสีขาวนะประมาณนี้ สายสัญญาณเนี่ยจะเป็นอ่าพลาสติกยางนะครับผมก็คือจะค่อนข้างที่จะแข็งแรงทีเดียวนะ นะครับเดี๋ยวผมลองใส่สีขาวให้ดูเลยแล้วกันเนาะ น้ำหนักเบานะถืออย่างเงี้ยคือรู้แล้วว่าเบานะครับผมพอใส่เข้าไปปั๊บ นี่ฮะไมโครโฟนก็จะมาจ่อปากพอดีนะครับซ้าย ขวา จากที่ใส่มาเนี่ยอาจจะไม่ได้ตัดเสียงภายนอกมากนักแต่ว่าตัว ear cup ที่เป็นหนังเนี่ยค่อนข้างจะที่จะไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดนะครับผมคือใส่สบายแล้วก็กระชับดีมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงไมโครโฟนกันครับผม
สวัสดีครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเสียงของไมโครโฟนนะฮะของ Neolution E-Sports Flame นั่นเองนะครับผมผมก็ปรับไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับไมค์นี่อยู่ตรงปากพอดีเป๊ะเลยนะครับผมทิศทางของตัวรับเนี่ยหันเข้ามาที่ปากเลยนะครับ ฮัลโหลครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเสียงไมโครโฟนนะฮะก็ตามที่ดีกันไปเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Neolution Flame ตัวนี้เนี่ยนะครับผมขอนิยามว่าเป็นหูฟังที่มีค่อนข้าง เสียงค่อนข้างจะดีนะครับผมก็คือมีมาครบอะครับคือแหลมเนี่ยฟังแล้วค่อนข้างที่จะคมแล้วก็สวยงามครับเพราะดีนะครับผมแล้วก็กลางชัดเจนนะแล้วก็มีเบสที่มาเป็นลูกๆก้อนๆนะฮะแต่ว่าไม่ได้ลงลึกมากเท่าไหร่สำหรับเบสนะครับ รวมๆแล้วถือว่ามวลเสียงโอเคมากๆแต่ว่าอยากจะถ้าจะให้พูดก็คือเจ้า Flame เนี่ยจะมี sound stage ที่ไม่กว้างมากนักนะครับผมก็คือจะเป็น คุมๆไว้นะฮะแยกแยกแยะทิศทางในเกมเนี่ยชัดเจนนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับเสียงดีเสียงดีเลยแหละสำหรับเจ้า Flame ตัวนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ การสวมใส่ที่ค่อนข้างสบายแล้วก็กระชับนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบาใส่ได้นานนะฮะใส่ใส่ได้นานนะครับก็สำหรับใครที่สนใจเจ้า Neolution Flame ตัวนี้นะครับก็น่าจะสามารถหาซื้อได้แล้ว ตามร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปนะครับผมในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ถูกและดี มาคบกันเลยดีกว่าไม่รู้ในใจกัน รักกันเลยดีกว่าไม่อยู่กันยาวๆผิดถูกก็ลองมาไล่